คุณรู้หรือไม่ว่าหากไฟวงแหวน LED ดับสามารถเช็คได้ด้วยตนเอง วิธีตรวจเช็คนะครับและการแก้ไขหากไฟวงแหวนมีปัญหา วิธีการเช็คง่ายๆ ไฟวงแหวนขาดหรือไม่ ขั้นตอนแรกนะครับ การทำงานของวงแหวนจะมีอยู่ 2 ส่วนนั่นก็คือ 1. วงแหวน LED ครับและ 2. Driver วงจรควบคุมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำ driver ด้านที่ไม่มีปัญหา สลับมาเสียบกับด้านที่มีปัญหา เพื่อเช็คดูว่าอาการไฟวงแหวนไม่ติดเกิดจากตัว driver หรือไม่ ถ้าเป็นที่ตัว driver สามารถนำตัว driver ตัวใหม่มาติดตั้งตำแหน่งเดิมได้เลยครับ และอีกฝั่งหนึ่งของด้านสายไฟ สามารถต่อสัญญาณเดิมของไฟหรี่ได้เลยครับ แต่ถ้าหากลองสลับแล้วไม่ติด ตรงนี้จะเป็นส่วนของวงแหวน ลูกค้าสามารถนำรถมาให้หน้าร้านทุกสาขาในเครือ TT Auto Xenon เช็คและ service ได้เลยครับ และนี่นะครับเป็นการตรวจเช็คไฟวงแหวน LED นะครับแบบง่ายๆได้ด้วยตนเองนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับมีคำถามสอบถามหรือติดปัญหาอยู่ตรงไหน สามารถติดต่อทางเพจ TT Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ วิธีการทำเคลมเพียงลูกค้าทักเข้ามาที่เพจ TT Auto Xenon เพื่อขอที่อยู่จัดส่งสินค้าเคลมพร้อมแนบบิลใบเสร็จ หลังจากนั้นบริษัท TT Auto Xenon จะขอที่อยู่ลูกค้าเพื่อจัดส่งสินค้าใหม่กลับไปให้ลูกค้าทันทีครับ